สวัสดีครับและวันนี้เราก็จะมาดูนะครับผลงานของเรานะครับที่เราหยอดข้าวนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งนะฮะซึ่งเป็นล็อตแรกนะครับที่เราหยอดในจุดนี้นะครับก็มาดูนะครับว่างอกไหมนะครับนี่นะครับเริ่มงอกแล้วนะครับโอ้โห นี่นะครับ อันนี้คือหยอดมือนะครับ เดินหยอดมือนะครับเอาไม้จิ้มนะฮะอันนี้คือ วันที่หนึ่งนะครับที่เราหยอดนะครับวันที่หนึ่ง ก็มาดูนะครับว่าจะงอกเยอะไหมนะครับทีนี้เนี่ย เราก็ได้ ปั่นด้วยนะครับ <laughs> หยอดด้วยปั่นด้วยนะครับอันนี้คือปั่นนะครับ ปั่นตอนนี้เราปั่นนะครับก็เริ่มงอกแล้วนะครับ นี่นะครับหอยเชอรี่ยังนอนหงายท้องเลยนะ นี่ครับ ก็อาจจะงอกบางๆนะครับเพราะว่าเราก็มีพันธุ์น้อยนะครับเรา ต้องการให้ข้าวเนี่ย ออกมา ให้เต็มพื้นที่นะครับเราก็เลยใช้วิธีการ หว่านด้วยหยอดด้วย แต่ทางนี้ทั้งนั้นนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องการหยอดนั่นแหละครับแต่เนื่องจากว่าอุปกรณ์เรามีมันไม่พร้อมนะครับเราก็เลย หยอดได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ มา ปั่นส่วนหนึ่งคือตรงกลางนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูอีกมุมหนึ่งนะฮะที่เราหยอดมือเหมือนกันนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพื้นที่แถวๆนี้นะครับเราจะ เปลี่ยนแปลงเป็นการปลูกนะฮะผักนะครับที่เป็นเถาวัลย์เลื้อยนะครับ ที่จะสามารถทำให้เราได้ ประโยชน์นะครับจากจากการใช้พื้นที่อย่างเต็มที่นะครับเรามาดูกันนะครับ อ่ะอันนี้ก็หยอดถือว่า งอกนะฮะโดยประมาณนะครับอ่านี่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็เป็นการหยอดมือนะครับเนี่ยครับเริ่มงอกแล้วนะครับว้าวนะฮะนี่นะฮะ นี่นะครับว้าว นะฮะจะงอกเป็นบางจุดบางจุดนะครับ ส่วนอันไหนไม่งอกเราก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่า มันก็เป็นปีแรกนะครับที่เราไม่พร้อมหลายๆอย่างนะครับนี่นะครับ เริ่มงอกแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งครับว่าจะเป็นยังไงครับ อันนี้ฝั่งนี้คือหยอดมือนะครับ หยอดมือฝั่งนี้เดี๋ยว อีกสักพักเราจะมาเคลียร์ความสะอาดนะครับคันนาเราเพื่อให้ เราได้มองว่าเราจะปลูกอะไรต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูกลางบิ่งนะว่า กลางบิ่งมันออกไหม ออกเหมือนกันครับโดยรวมก็ หลุมละ สองต้นสามต้นนะครับพอกระเทินนะฮะพอกระเทิน ออกเท่าไหร่ก็ขอให้ออกครับ เพราะว่าเรา ต้องการที่จะ ทำเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับข้าวเหนียวลืมผัวนี่เองเอ้าหล่นนี่ละฮะ มะม่วงต้นนี้ไม่เคยได้ <laughs> อยู่นานเลยครับเพราะมันร่วงตลอดครับไม่รู้ว่า มันร่วงเพราะอะไรนะครับ ร่วงแล้วก็มาหล่นใส่ นาด้วยนะครับว้า ดูครับโอ้นี่ต้นสูงแล้วนะครับนี่นะครับ ต้นจะเริ่มสูงแล้วครับนี่นะฮะ ร่วงอีกแล้วแกก็ร่วงบ่อยเหลือเกินโอ้ ร่วงไม่ไม่ดีนะครับนี่นะฮะมุมนี้นะครับ อ่ะ มุมนี้ใช้ได้นะครับถือว่าการงอกอยู่ใช้ได้มุมนี้ก็จะประมาณวันที่สองที่สามนะครับ ไหนฮะ โอ้ทางนู้นนะเออมีความชื้นนะครับ ออกนู่นนะฮะเริ่มออกแล้วนะครับอ่ะ ทีนี้เรามาดูฝั่งนี้บ้างครับฝั่งนี้เนี่ย ผมได้เอารถไถเล็กนะครับมาหยอดนะครับเรามาดูนะครับว่า มันงอกยังไงบ้างนะครับซึ่ง ผมก็ไม่เคยไถนามาก่อนนะครับนานๆได้มาไถทีหนึ่งนะฮะ ก็ได้โอกาสนะครับยืมอุปกรณ์มานะครับมา มาเพื่อจะมาหยอดนะครับดูครับนี่นะฮะ เริ่มออกแล้วครับ แล้วเราจะมาติดตามกันนะครับว่า อ่าอีก หลังจากนี้ อีกประมาณ สามถึงห้า วัน จะยาวขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆแปลงครับ ตรงนี้เราก็ไม่มั่นใจว่างอกหรือเปล่านะครับ เราเดินดูเรื่อยๆครับ แถวแถวนี้นี่เรา เราไม่ค่อยมีความมั่นใจว่าเมล็ดข้าวมันจะมาถึงหรือเปล่า เราต้องมาดูก่อนนะครับ เพราะช่วงที่เรามาหยอดนี่เมล็ดข้าวมันปริมๆนะฮะเหมือนจะหมด แต่ถ้าพอมีนะครับก็ดีใจ ดีใจนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับปีหน้า เราก็จะเอาเมล็ดข้าวจากแปลงนี้นะครับมาทำให้เต็มที่ นี่นะครับ จากมุมทาง ทิศใต้สุดนะครับนี่นะครับก็จะเห็นนะครับว่าข้าวเนี่ย มีบ้างหรือเปล่ามีนะครับนี่นะฮะหนึ่งเมล็ดนะครับงอกแล้วนะครับ ก็ที่เห็นน้อยๆนะครับเนื่องจากว่า เมล็ดข้าวนะครับในช่วงท้ายเนี่ยไม่มั่นใจว่าเมล็ดข้าวมันหมดหรือยังนะครับ แต่ว่ามันก็ เท่าที่เราหยอดได้ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วติดตามครับอีกประมาณ สามถึงห้า วันว่าจะยาวขนาดไหนครับ ฝากด้วยนะครับ